ก็ Morning สวีดาสวัสดีนะครับเพื่อนๆยามเช้ากันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอยู่ในเจมนะวันนี้นะครับมาอยู่ในเกลถีประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ นะครับเพื่อนก็แป๊บเดียวจะขึ้นเดือนใหม่แล้วเวลาที่ผมอัดตอนนี้นะครับก็เกือบเจ็ดโมงเช้านะเพื่อนเป็นเวลาที่ น่าจะโอเคแล้วล่ะ เออถ้าได้ยินเสียงนกเสียงไก่เสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับไม่รู้ว่าเสียงมีจะมีเสียงตามสายมาหรือเปล่านะ ก็ก่อนจะไปนะครับก็ขอบคุณ ไอ ดี น้องโอมนะครับ คอนเทนต์นี้นะครับก็จะสนับสนุนด้วย เอ่อเพื่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับก็คือจะเป็นตามหา ไม่ใช่ดิไม่ไม่ใช่ตามหาต้องบอกว่าอะไรวะเกลือจากทางบ้านนะครับโอ้เกือบลืมเลยก็ อี พี ล่าสุดอะลงไปเมื่อกี่วันที่แล้วไม่รู้นะครับหรือว่ากี่เดือนที่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ตอนหลักๆตอนเนี้ยผมจะมีสองคอนเทนต์คือ จะเป็นเกลือจากทางบ้านนะครับก็คือจะเป็นการที่เพื่อนๆเนี่ยซื้อแพ็คการ์ดหรือว่าอะไรเนี่ยแล้วก็เอามาให้ผมเนี่ยสุ่มนะฮะก็คือใช้ดวงคือเกลือของผมสุ่มกับ เป็นการทำเว้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเว้นการ์ดหรือจี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ ที่ คล้ายๆกันเนาะแต่เป็นของทางด้านให้ผมเนี่ยสุ่มเพชรนะครับก็คือจะเป็น test ดวงนะผมตั้งไปสองคอนเทนต์นะครับที่ผมได้ทำไว้จากทางบ้านนะ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเป็นเกลือจากทางบ้านยังไงนะครับก็เพื่อนๆน่าจะเห็นแพ็คนี้กันแล้วนะครับที่ผมได้รีวิวไปเมื่อวานเป็นอีเวนต์แจ็คพอตนะครับน้องโอมเนี่ยก็ได้ซื้อไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะก็ตีไปราคาเนี่ยผมดูจากภาพรวมนะราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ พัน บาทในเกมนี้มาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้อะไรกลับไปบ้างนะ ก็ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทน่ะถ้าตีกลมๆน่ะถ้าไม่อยากเอาเกลือจริงๆนะครับก็คือ หนึ่งพัน เพชรนะ ก็อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปรับก่อนแล้วกันน้องโอมบอกว่าซื้อไว้นะครับโอเคนี่นะ รับนะครับ กดข้าม ก็เดี๋ยวผมจะตัดภาพให้นะครับเพื่อนๆไปตอนที่รับเสร็จแล้วละกันเพราะว่าถ้าผมรอรับเนี่ยน่าจะอีกนานนะฮะ
Two thousand years later.
โอเคนะครับก็รับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยแปด แจ็คพอตนะครับเยอะมากก็เกือบจะครบนะขาดอันนึงเพื่อนๆมันไม่ครบอ่ะไม่ครบคู่นะฮะโอเคครับ ไม่รู้ว่าอ่าได้รับแบบแจกมาหรือยังนะรู้สึกจะมีแบบแจกอันนึงใช่ไหมแต่ผมไม่มั่นใจว่า มันมันเติมแล้วเนี่ยมันได้กี่ใบไงเออมันยังไม่ได้ไปนับนะฮะน่าจะรับแล้วปะแบบแจกนะครับ มาหนึ่งใบนะก็อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเลื่อนหาดู อันนี้ก็จะเป็นแบบ เรียกไงนะ ไม่เดี๋ยวนะมันเกินละ ลืมดูวันเลื่อนมาเพลินเกินโอเคไม่เป็นไร เราจะไปเปิดเลย มันจะมี แจกฟรีใบหนึ่งนั้นเพื่อนใครที่อยากจะลองลุ้นดูนะครับก็ดีสุดนะครับ ในนี้เนี่ยจะเป็นหมวกอัศวินไทเทเนียมนะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยก็จะเป็นเดทครับเพื่อนๆไม่มีนี่ด้วยหุ่นไลกาไทเทเนียมนะครับ ป้องกันหุ่นไลกาก็มี โอเคนะครับ วันนี้ละฮะเรามาตามล่าเดทกับหมวกกันนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าในราคา หนึ่งพัน บาทในเกมเศรษฐี ก็ถ้าเราอ่ะเกลือใช่ไหมเราก็จะมีโอกาสโอ้อันนี้มันซ้ำกัน มันก็จะมีโอกาสได้พวกเพชรมาแทนนะครับ อย่างต่ำแหละถ้าได้เพชรแต่ผมก็อยากเห็นเพชร หนึ่งพัน นะเออถ้าได้เพชร หนึ่งพัน มาก็อุ่นใจ มาเดี๋ยวผมจะสุ่มเยอะหนึ่งครั้งก่อนละกันนะครับอ่ะ เป็นร้อยเพชรนะ ก็เกลือนะอันเนี้ยผมว่า ร้อยห้าสิบก็พอ สูถ่ายได้เหมือนร้อยห้าสิบอ่ะเพื่อนไม่ได้แย่มาก ร้อยเพชรนี่เกลือนะ ขั้นต่ำผมว่าน่าจะแบบสักสามร้อยขึ้นอาจจะดีโอเคมา ก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มทีละ ห้าครั้งนั้นเพื่อนห้าครั้งเนี่ยก็ใช้ประมาณสิบใบนะครับเพื่อนๆโหสุ่มได้สิบทีนะก็ไวมากคลิกก็หนึ่งร้อยเพื่อนอันนะ โอเคไป ค่อนข้างแพงนะครับก็อย่าลืมอุ้ย เอลลินแตกเพื่อนโอ้ my god นี่คือแจ็คพอตนะฮะ เพิ่งตื่นคือดีใจเลยได้เอลลินนะฮะ ถ้าชอบนะครับอยากเป็นกำลังใจให้เจ้าของ ไอ ดี นะอย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะเพราะว่าถ้า อ่า ไม่มีน้องโอมเนี่ยผมก็น่าจะไม่มีคอนเทนต์นี้นะครับต้องบอกไม่มีเพื่อนๆที่ส่ง ไอ ดี มาให้แบบสุ่มนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องโอมเนี่ยนะครับ โอเคเพื่อนๆแล้วก็ได้เพชรมาทั้งหมดอ่ะคือหกร้อยใช่ไหมเจ็ดร้อยห้าสิบได้เพชรเยอะมากแล้วก็ได้เอลลินนะครับเพื่อนๆกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนท้ายกันเนาะมันมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นั้นเพื่อนแต่ผมยังไม่ได้พาไปดูเลย พาสวีคีมูลขอสวีคีมูลด้วยนะแล้วก็ เพทิสโรมี่นะครับไม่แล้วก็อิมเพทันจีนี่ก็ได้ที่ยังไม่มีนะส่วนจี้เนี่ยเอาอะไรก็ได้ครับเพื่อนๆจี้น้องอมยังไม่มีเยอะเพราะน้องอมทำแบบ dark หมด อุ้ย เอาเรื่องอยู่มาถึงเอลลินแตกเลย นะครับรอบนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ รอบนี้ได้สามร้อย หกร้อยห้าสิบถือว่าเกลือไหมเกลือนะก็ขั้นต่ำผมว่ารอบละประมาณสัก แปดร้อยขึ้นน่ะจะดีครับแต่ก็ยากแหละมา เฮ้ย เพื่อนๆรอบนี้การ์ดเยอะว่ะได้เพทิสมานะครับเพทิสคือน้องโอมยังไม่มีนะครับแล้วก็ได้เป็นของทางด้านดีดี้เฮ้ยการ์ดแตกเยอะอยู่นะ เออทำไมเล่นไปเดี๋ยวเราไปสุ่มทีละครั้งดีเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวผมจะขอสุ่มห้าครั้งนะครับสับกันไปนะ ว่ามาดูกันว่าจะแบบไหนออกดีกัน แบบเดี่ยวก็อาจจะ ลงดีก็ได้ อ่ะ แต่ได้แบบสุ่มแบบ รวดอะคือดีมาก แบบเดี่ยวนี่คือผมสุ่มไปเท่าไหร่แล้ว ประมาณครั้งแรกก็คือสี่ครั้งใช่ไหมนี้มาจะมีหรือเปล่านะรวมๆแล้วผมคิดว่าสุ่มห้าน่าจะดีกว่าปะไม่รู้ดิแล้วแต่ดวงมั้งเนี่ยเกลืออ่ะเดี๋ยวลองสุ่มห้าดิสุ่มห้าบางทีมันก็เกลือบ้างเพื่อนๆเห็นไหมผมก็เลยคิดว่าสุ่มเดี่ยวอะสุ่มห้ามันก็มีค่าเท่ากันเว้ยเดี๋ยวผมสลับแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปสุ่มรวมสุดท้ายเลยครับเผื่อแบบสุ่มเดี่ยวก็ได้ของดีบ้างอะไรเงี้ยแจ็คพอตแตกนะเผื่อแบบบางคนแบบเฮ้ยอยากจะลุ้นสักสามสิบห้าบาทอะไรเงี้ยเผื่อได้แบบตัวละครหรือว่าการ์ดดีๆไม่ก็ได้จี้ดีๆสักจี้ในการทำเว้นจะบอกว่าทำเว้นไม่ได้ต้องบอกเป็นการเติมนะครับละกันนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคได้สองร้อยเพชรดีสุดมานะครับก็สุ่มต่อขอละขอละจี้โอ้โหไม่มีเลยแสดงว่ามันเกลือมากๆเลยนะแสดงว่าผมได้เอลลินมานี่คือดวงดีจะจัดเอลลินแตกเฉยงงปกติมันต้องไม่ใช่แบบนี้นะฮะได้เพชรเท่าไหร่อ่ะดูสิหกร้อยนะเพื่อนหกร้อยกลมๆเลยเพชรเรามีเท่าไหร่ละเกือบหมื่นล้านเพื่อนก็มีขั้นต่ำสองพันใช่ไหมผมคิดว่าหมดกิจสุ่มเสร็จอ่ะน่าจะมีประมาณหมื่นหนึ่งนะครับอาจจะนะอาจจะถึงก็ได้เพชรประมาณ แปดพัน เฉลี่ยถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะถ้าได้การ์ดตัวละคร top ๆอ่ะกับเพชรเยอะๆอะไรเงี้ยก็ไม่แย่ละรอบนี้ได้เท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยร้อยโอ้รอบนี้เกลือมากได้แค่สี่ร้อยห้าสิบป่ะเอ้ห้าร้อยห้าสิบมาเพื่อนรอบท้ายละก็ขอหน่อยละกันนะครับขอจี้แล้วกันนะเพราะว่าจี้เนี่ยยังไม่มีใช่ไหมจี้สักจี้หนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าเป็นการ์ดนะครับก็ขอเป็นสวีทคิมูนนะเพราะว่าเราได้เอลลินมาอ่ะอ่ะลุยนะครับและนี่คือกล่องสุดท้ายอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็จะขอให้ดีให้ได้ของดีๆจะได้มีคอนเทนต์แบบนี้มาเปิดอีกนะฮะยังไงโอ้โหเกลือโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างคือเราได้แต่การ์ดมาเพื่อนเว้นเนี่ยอืมได้แต่การ์ดมาล่าสุดน่ะได้มาสามตัวเพื่อนก็ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะเพราะว่าเอลลินน่ะถ้าเพื่อนๆซื้อกันน่ะในตำนานน่ะก็กี่บาทวะกี่เพชรวะประมาณหมื่นสี่หมื่นห้านะเออถือว่าการ์ดไหมเนี่ยผมตีไปราคาประมาณหนึ่งหมื่นเพชรแล้วกันนะครับเป็นเวอร์ชัน อีโว เนาะถ้าเป็นตำนานน่ะก็จะให้แพงกว่านี้นะครับเราต้องเติมตำนานเองเพิ่มก็สำหรับสายที่สนับสนุนเกมอยู่แล้วแบบชอบเติมเกมน่ะผมคิดว่าก็ ลองดูได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่า มันแล้วแต่ดวงจริงอันเนี้ยเพื่อนเออแล้วแต่ดวงจริง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมสุ่มได้เนี่ยเราไปดูกันท้ายคลิปอ่ะตรงนี้ฮะ นี่ครับเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งพัน เพชรเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ เพื่อนหนึ่งร้อย เพชรเนี่ย สี่ห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว สองร้อยเนี่ย สามเปอร์นั้นเพื่อน ผมได้ สองร้อย มาหนึ่งครั้งนะครับ ถือว่ายากนะ สามเปอร์ สามร้อยนี่ สองจุดห้า ครับ ห้าร้อย ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ สามพัน เพชรนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะ สี่สอง นะครับ หนึ่งหมื่น เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ห้าพัน ก็เช่นเดียวกันนะครับ อีโวดีดีที่ผมได้มาเนี่ย ศูนย์จุดแปด นะครับเพื่อน เปอร์เซ็นต์น้อยมาก ส่วน เอ่อ อิมเมอร์ซันจีนี่เนี่ย ศูนย์จุดห้า นะครับ แวมไพร์ดีดี ศูนย์จุดสาม ครับ ยอมลา ศูนย์จุดหนึ่ง ไนกี้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เททิสโรมี่คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออ ยากอะนะ ผีเสื้อสมุทร ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เอลลิน ศูนย์จุดหนึ่ง และสวีคิมูล ศูนย์จุดสาม และเดสนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ แต่ผมเนี่ยได้ของที่ดีมาในเวนนี้ก็คือจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างยากเลยทีเดียว แต่ก็ออกมานะ เออ เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่ง ออกมาเฉย แต่จริงอยากจะได้ดีๆอย่างนี้ก็คือจะเป็น หนึ่งหมื่น เพชร อยากเห็นมากๆเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย แล้วก็จี้ครับ เรทประมาณนี้เลย จี้เนี่ยยากนะเพื่อน รูเตอร์ ศูนย์จุดสี่ เทอร์เทิร์นแมนโจมตีเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ปืนมาเสียงซื้อเนี่ยก็ยากละหนึ่งเปอร์เพื่อน มาเชิญหุ่นและกาเศรษฐี ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เกาะลอยฟ้าเนี่ย รองเท้ากักขัง บวกหุ่นและกาไทเทเนียมเนี่ย เปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดเพื่อน ศูนย์จุดหนึ่ง ที่เหลือเนี่ย ก็เท่ากันนะครับ ศูนย์จุดสาม และมีอันสุดท้ายที่ยากสุดนะครับ ไฮไลท์หลักของอีเวนต์นี้ก็คือจะเป็นหมวกไทเทเนียม S บวกนะครับเพื่อนๆ ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ เป็นต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์หลักของการเติมเวนนี้ดีกว่านะครับ เวนนี้ไม่น่าใช่ โอเคครับเพื่อนๆ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยละกันนะครับ ก็ขอบคุณในดีน้องโอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่เข้ามาก็ถ้าชอบนะฮะจิ้มไลค์ให้กันได้นะครับ ที่สำคัญนะอย่าลืมคอมเมนต์ว่าเติมไปแล้วเนี่ย ใครที่เติมอ่ะเออเติมไปแล้วเกลือหรือเปล่านะครับ ไปละบ๊ายบายครับคลิปนี้ขอบคุณครับ